แผ่นวีว่าบอร์ด คือแผ่นไม้อัดซีเมนต์ชนิดหนึ่ง ผลิตจากเนื้อไม้ที่ถูกย่อยออกมาเป็นชิ้นเล็กละเอียด ผสมกับซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ แล้วนำมาขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีพิเศษ โดยให้ส่วนผสมละเอียดอยู่บนผิวหน้าแผ่น ส่วนผสมหยาบอยู่กลางแผ่น แล้วนำไปอัดด้วยแรงกดสูง ทำให้ได้แผ่นที่เรียบเนียน แข็งแรง คงทน ไม่ผุกร่อน แผ่นวีว่าบอร์ด สามารถป้องกันแมลงศัตรูไม้ ไม่ติดไฟเมื่อเกิดการเผาไหม้ สามารถป้องกันเสียงที่แทรกมาในอากาศได้ดี และมีคุณสมบัติไม่ดูดซับน้ำ ทำให้แผ่นไม่บวมน้ำ ไม่เป็นเชื้อรา ขนาดของแผ่นวีว่าบอร์ดมีขนาด หนึ่งพันสองร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร มีความหนาทั้งหมด หก ความหนา ได้แก่ แปด มิลลิเมตร สิบ มิลลิเมตร สิบสอง มิลลิเมตร สิบหก มิลลิเมตร ยี่สิบ มิลลิเมตร และ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนแผ่นวีว่าบอร์ด ที่ Happy House นำมาทำพื้นบ้านน็อคดาวน์ เราจะใช้ความหนาที่ สิบหก มิลลิเมตร และปูทับด้วยกระเบื้องยางอีกหนึ่งชั้น ทำให้พื้นบ้านน็อคดาวน์ของเรา มีความแข็งแรง สวยงาม สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สอง สอง ศูนย์ ยินดีให้บริการครับ